ต่อไปนี้เป็นแถลงการณ์ของคณะหลอมรวมแผ่นดิน ปกป้องอธิปไตยไทย สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องขอส่งแรงใจจากแนวหลังคนไทยสู่หัวใจนักรบแนวหน้า เรียนผู้บัญชาการทหารอากาศ ประชาชนคนไทย คณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย ขอส่งแรงใจเพื่อผสานหัวใจความเป็นไทย ให้แก่ทหารไทยทั้งสามเหล่าทัพ และเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ร่วมกันปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้วยชีวิต ชาติไทยอยู่ในภาวะป้องกันประเทศจากการลุกรานจากกัมพูชา ด้วยการเปิดฉากยั่วยุเพื่อสร้างแรงกดดันให้กับทหารไทย นำมาสู่การละเมิดสัญญาออตตาวาของทหารกัมพูชา ที่ลอบวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคล จนทำให้ทหารไทยขาขาดสองนาย สถานการณ์พัฒนามาสู่ทหารกัมพูชา ได้เปิดฉากยิงทหารไทยก่อน เป็นเหตุให้ทหารไทยทั้งสามเหล่าทัพ ต้องทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยไทย เหตุปะทะกันด้วยอาวุธนานาชนิดนั้น เป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งของสถานการณ์โดยรวมของประเทศ เหตุแท้จริงแล้ว คณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย เห็นว่าเกิดจากชนวนแห่งผลประโยชน์ทับซ้อนของกลุ่มบุคคลเพียงไม่กี่คน และด้วยความอ่อนแอทางการเมืองทางการทูตของรัฐบาลไทย เห็นได้ชัดจากหลักฐานกรณีคลิปเสียงสนทนาระหว่างนายกรัฐมนตรีไทย นางสาวแพทองธารชินวัตร กับสมเด็จฮุนเซนแห่งกัมพูชา อันเป็นคลิปเสียงที่กลายเป็นใบเสร็จสำคัญของเหตุการณ์ปะทะกันของทหารทั้งสองฝ่าย นำมาสู่ความสูญเสียของประชาชนพลเรือนทหารอยู่ในขณะนี้ เราขอร่วมกับกองทัพไทยประณามกัมพูชาและทหารกัมพูชา ที่ยิงระเบิดมาสู่เป้าหมายพลเรือน ประชาชน โรงพยาบาล บ้านเรือน ประชาชนชาวไทย อันไม่ใช่เป้าหมายทางการทหาร การกระทำเช่นนี้ถือเป็นอาชญากรสงคราม คณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยไทย ขอส่งแรงใจ แรงสนับสนุนสู่ทหารแนวหน้า ทั้งสิ่งของข้าวสาร อาหารแห้ง น้ำดื่ม เครื่องใช้ต่างๆเพื่อสนับสนุนกองทัพไทย ที่แม้จะมีการหยุดยิงชั่วคราว แต่ยังต้องวางกำลังรักษาอธิปไตย ในการปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน อันเป็นองค์ประกอบหลักของประเทศไทยต่อไป ภัยของประเทศมีหลายรูปแบบ คณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตย มีเจตนาแน่วแน่ที่จะร่วมกับทุกหมู่เหล่า ข้าราชการทุกองค์กร ในการสร้างประเทศเข้มแข็ง การเมืองใสสะอาด ปราศจากคอร์รัปชัน ซึ่งจะเป็นพื้นฐานในการป้องกันการลุกลานจากต่างประเทศได้เป็นอย่างดี ท้ายสุดนี้ เราขอส่งแรงใจ กำลังใจ เพื่อร่วมกับกองทัพไทยในการปกป้องประเทศไทย จากหัวใจแนวหลังสู่แนวหน้า ร่วมใจปกป้องภัย นำประเทศไทยสู้ภัยร่วมกัน ขอแสดงความนับถือคณะรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยไทย